สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เยริซ่าก็จะพามาทำเมนูอาหารกินเล่นนะคะ อันนี้ก็ทำของตัวเองนะคะทุกคน เอ่อเยริซ่าก็ผ่าไปนึ่งแล้วอันหนึ่งเอ่อครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้เยริซ่าก็คิดเมนูใหม่ เยริซ่าก็จะเอาไป ปิ้งใน หม้อ ทอดไร้น้ำมันนะคะ คือเอาไปปิ้งไปย่างแล้วประมาณนี้นะคะ คือเป็น อาหารกินเล่นของเยริซ่านะคะ ตอนนี้เยริซ่าก็ โหมด ลดความอ้วนนะคะทุกคน แล้วเยริซ่าก็ทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ น่าจะสามอาทิตย์ได้แล้วนะทุกคน อันนี้เยริซ่าก็กินนึ่งฟักทองแล้วก็แต่ยังไม่เคยเอาไปทำใน หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เยริซ่าก็จะคิดไอเดียเอาไปทำเหมือน กล้วยปิ้งในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเออออกมาแล้วจะเป็นยังไง อันนี้ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เยริซ่าก็จะหั่นแบบเออ ไม่ถึงกับบางมากนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ แต่เยริเยริซ่าไม่ชอบเอาเอ่อเปลือกออกนะคะเยริซ่าชอบมีเปลือกนะคะทุกคนก็ก็แล้วแต่ชอบนะคะว่าเออเราจะเอาเปลือกออกหรือไม่เอาเปลือกออกนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เราก็จะเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แต่เราก็เอาไปย่างเหมือนกล้วยปิ้งนะคะ ทุกคน นี่ไอเดียใหม่ของเยริซ่านะคะ แต่ไม่เคยทำนะคะ ทุกคน มาลุ้นกันนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนน่ากินหรือเปล่านะคะ นี่หม้อของเยริซ่าก็ขนาดนี้นะคะ ทุกคน เยริซ่าก็จะใส่เต็มหม้อนี่แหละค่ะ ก็ พอดีพื้นที่ที่เป็นวงๆนี้นะคะ ก็จะใส่ดูว่าเออ อันนี้ยังไม่เคยทำนะคะทุกคน เพราะว่า <laughs> อยู่ว่างๆหาอะไรทำนะคะเยริซ่าเป็นคนชอบที่ทำโน่นทำนี่นะคะ ทำขนมนมเนยอะไรประมาณนี้ สรรหาที่จะทำ บางทีก็ทำแล้วกินไม่ได้ก็โยนทิ้งนะคะทุกคน <laughs> ทำแล้วก็ไม่กินก็มี เพราะว่าชอบทำ ชอบเอ่อเรียนรู้สิ่งสิ่งใหม่ๆ ที่เหมือนเราทำ เค้กกล้วยหอมหรือทำเค้กอะไรประมาณนี้นะคะเยริซ่าชอบแบบนั้น คุกกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเยริซ่าชอบชอบที่จะทำนะคะ เอ่ออยากทำทำเป็นอะไรประมาณนี้สิ่งที่เราทำเป็นเอ่ออย่างขนมคุกกี้อย่างเงี้ย เราก็สามารถทำกินเองได้ไม่ต้องไปซื้อนะคะทุกคนเพราะว่า คุกกี้ที่ที่บ้านเราเนี่ยก็ ค่อนข้างจะราคาแพงนะไม่เหมือนต่างประเทศนะคะอันนี้เยลิซ่าทำคุกกี้ไปให้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาก็ชมนะคะว่าอร่อยไม่ไม่เหมือนที่ไทยเขาว่าอย่างนี้นะคะเยลิซ่าก็ว่าเยลิซ่าไปหัดทำที่โน่นมาแต่ก่อนเยลิซ่าก็ไม่เคยทำนะคะ อันนี้ก็คนข้างบ้านเพื่อนบ้านเขาก็ติดใจนะคะเวลามีงานเลี้ยงเขาก็จะโทรมาชวนเยลิซ่าไปแล้วก็อย่าลืมทำคุกกี้ไปนะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันตอนสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คืออาหารว่างของเยลิซ่านะคะช่วงนี้เยลิซ่าก็สรรหาทำแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ฟักทองนี่เยลิซ่าก็จะกินทุกวันนะคะ ครึ่งหนึ่งที่เยลิซ่าโชว์ให้ดูนะคะเยลิซ่าก็จะนึ่ง แล้วก็มันก็จะช่วยให้เราอิ่มได้นานนะคะ อย่าง พวกมันพวกเผือกนะคะถ้าคนอยู่ในในช่วงลดน้ำหนักไดเอทนะคะทุกคน กินไม่ไม่ดีนะเพราะว่าจะทำให้น้ำหนักขึ้น แต่ก่อนเยลิซ่าก็ไม่รู้นะคะว่า มันเนี่ยมันมันม่วงแล้วก็มันเทศอะไรต่างๆเนี่ยที่เขากินกันนะคะเยลิซ่าก็กินตามนะคะแต่เยลิซ่าไปดู หมอ ที่เขาสอนที่ไดเอทว่าทำยังไงอะไรประมาณนี้เขาจะไม่ไม่ไม่แนะนำให้เรากิน มันเทศ ที่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหัว ลงดินจะมีอะไรอะ คาร์บสูงแล้วก็จะทำให้ น้ำหนักขึ้นนะคะ กินอันที่ พืชที่ใบเขียวที่โผล่จากดินไม่ใช่หัวอยู่ในดินนะคะอันนี้เยลิซ่าก็เลยเลือกกินฟักทองแต่เขาบอกว่ากินฟักทองก็ก็ได้ก็โอเคอยู่นะคะก็เลยมาทำเมนูแบบนี้นะคะทุกคนนี่คือไอเดียของเรามาชิมกันค่ะให้ให้ดูใกล้ๆ แต่หน้าตาเขาก็จะไม่ค่อยสวยเหมือนกล้วยนะคะ แต่ไม่สวยก็อร่อยค่ะ อันนี้ร้อนๆอยู่นะคะทุกคน นี่เขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ จะพากินอันหนึ่งนะคะ แต่ยาริซ่าไม่ชอบเอาเปลือกออกนะคะยาริซ่ากินทั้งเปลือก อันนี้ก็ ยาริซ่าก็จะกินแบบนี้แหละค่ะอ๋อ ช่วงอาหารที่ที่ที่เราหิว ตื่นเช้ามายาริซ่าก็จะกาแฟก่อน เอ่อกาแฟกาแฟนี้ก็คือ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เปล่าๆเพียวๆ อาทิตย์แรกก็ ก็ก็กินก็ไม่อร่อยหรอกค่ะทุกคน พอเอาไปเอามาก็เริ่มจะชิน ก็ได้กินกาแฟก็ก็โอเค อืม <laughs> ลองทำดูนะคะ เผื่อใครอยู่ในช่วงลดน้ำหนักอย่างเยริซ่า อันนี้คือตัวช่วยที่ดีนะคะ เราจะได้อิ่มนาน ช่วยในการ ลดความอยากนะคะ แต่ถามว่ากล้วยกล้วยกล้วยปิ้งกินได้ไหม เยริซ่าว่าเอ่อเขาก็จะมีรสชาติหวานกว่าฟักทองนะคะ แต่เยริซ่าก็ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยกินนะคะ ก็คือจะจะไม่เอากล้วยปิ้ง แต่กินบ้างเป็นบางครั้งบางครา ที่ที่อดใจไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปไปลองทำดูนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่อร่อยมากๆนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาชมวิดีโอของเยริซ่าแล้วก็มากินฟักทองด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ